โอเคค่ะทุกคนคะ บรรลุภารกิจนะคะ กำลังจะบอกว่ากี้ตามหาเจอแล้วนะคะเจดีย์ปรางที่มีภาพเขียนอยู่ด้านในนะคะไปส่องอยู่นะคะแต่ว่าขึ้นไปไม่ได้นะคะเนื่องจากว่าถึงขึ้นไปก็ขึ้นไปไม่ได้อยู่ดีนะคะเพราะว่าทางที่ขึ้นเนี่ยมันเหลือแบบ คือเอาเป็นว่าถ้าคุณก้าวขาขึ้นไปเนี่ยคือถึงตะแคงขึ้นเด็กๆอาจจะขึ้นได้คนโตอาจจะลำบากหน่อยตกลงมาแข้งลาขาหักไม่คุ้มกันนะคะและที่สำคัญเขาไม่ให้ปีนด้วย คือจริงๆแล้วเนี่ยเรามาวัดมหาธาตุกันบ่อยมากนะคะ มาบ่อยแต่ว่าบางจุดเนี่ยเราเหมือนแบบเดินผ่านไปผ่านมาแล้วเราก็มองข้ามไปนะคะเหมือนกันกับที่ภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังที่วัดมหาธาตุแห่งนี้มีป้ายบอกอยู่ข้างหน้านะคะที่เชื่อว่าคนเดินผ่านไปผ่านมาเห็นตลอดแต่อาจจะไม่ได้สนใจหรือว่าอาจจะรู้แหละว่ามันมีแต่เขาก็อาจจะเข้ามาเดินแล้วอาจจะเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนวะกี้มาเดินตั้งหลายครั้งกี้ยังไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนแต่หลายท่านอาจจะรู้แล้วนะคะแต่ไม่เป็นไรวันนี้รู้แล้วนะคะ <laughs> รู้แล้ว นี่ อันนี้เป็นพระปรางที่อยู่ตรง คือไม่ใช่พระปรางประธานนะเป็นพระปรางที่อยู่รอบพระปรางประธานนึกภาพออกไหมคะแต่ว่ามันอยู่ในชั้นเขาเรียกว่าอยู่บนชั้น ชั้นฐานของพระปรางประธานอะแต่ว่าเป็นเจดีย์ที่อยู่ริมนะคะคือตอนแรกอะกี้ก็เข้าใจว่าทิศตะวันตกเฉียงใต้ ใช่ไหมคะคือสับสนระหว่างทิศตะวันตกเฉียงใต้กับทิศตะวันตกเฉียงเหนือถูกไหมถ้าทิศตะวันตกเฉียงใต้ก็คือตรงมุมนั้นถูกไหมคะแต่ว่าตรงมุมนั้นเนี่ยมันจะมีแต่ฐานแล้วนะคะเจดีย์ไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าเป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะก็คือองค์นี้นะคะแล้วจากที่กี้เข้าไปส่องดูด้านในแล้วนะคะมองจากข้างล่างขึ้นไปเนี่ยรอบๆในส่วนของพระปรางประธานอ่ะเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังแน่นอนแต่ว่าจะใช่กับที่อยู่ตรงหน้าวัดหรือเปล่าเดี๋ยวกี้จะเดินไปดูที่หน้าวัดอีกทีหนึ่งแต่ว่าอันนี้เก็บภาพไปก่อนว่าพามาเจอจนได้นะคะว่าภาพจิตรกรรมฝาผนังที่วัดมหาธาตุอยู่ที่ไหน <laughs> โอเคนะคะแต่เขาไม่ให้ขึ้นไปนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะแค่นี้ก็สบายใจละหายท้องอืดนะคะโอเคค่ะ อันนี้นะคะ พระปรางที่มีภาพจิตรกรรมฝาผนังเก่าแก่หลายร้อยปีอะค่ะของที่วัดมหาธาตุแห่งนี้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะไปเดี๋ยวกี้จะพาเดินไปเดินตรงจุดอื่นนะคะ